ที่นี่ kobe สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานี เจ อาร์ kobe จะพามาเดินเที่ยวเล่นที่อ่าว kobe มาดูกันว่ารอบๆ kobe มันมีอะไรบ้างนะ ก็เมื่อลงรถไฟกันมาแล้วให้เดินไปออกประตูเซ็นทรัลเกต การเดินทางผมยังใช้เป็น เจ อาร์ คันไซฮอกไกโดแอร์พาส พาสเจ็ดวันนะ ออกประตูมาเลี้ยวไปทางซ้ายจะเป็นสถานีของสายฮันคิวอะ แต่เราเลี้ยวขวา มาเลี้ยวขวาออกประตูมาแล้วอะลงบันไดเลื่อน ตามเขาไปเลยฮะ kobe ฮาร์เบอร์แลนด์ ในบริเวณชั้นใต้ดินเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้า ดูโอ kobe แต่เราจะไม่ได้เดินเล่นในนี้ใครมีเวลาเดินได้อะแต่จะพาเดินทะลุ ออกไปที่ทางออก ยี่สิบหกอะมองหาป้ายไว้อะทางออกที่ ยี่สิบหก ใครจะแวะทานข้าวช้อปปิ้งก่อนก็ได้ตามสบายอะ kobe ก็ถือเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวมีทั้งร้านค้าร้านอาหาร shopping mall สวนสนุก เหมาะสำหรับ ทุกคนอะที่มีครอบครัว ส่วนผมไม่มี มาคนเดียวก็ได้อะ เห็นป้ายแล้วยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเลี้ยวไปทางซ้ายอะ ก็ เลี้ยวตามป้ายไป ถึงแล้วทางออกที่ยี่สิบหกอะ มีป้ายบอกอะไป อันปังแมน เป็นอันปังแมนมิวเซียม ออกมาเราก็เจอเลยใช้มือ ปั้นอันปังแมน มันก็จะมีตลอดทางเลยนะรูปปั้น ของการ์ตูนเรื่องนี้นะ ทางขวามือก็เจอโดกินจังอะอีกหนึ่งตัวการ์ตูนของอันปังแมน เด็กเยอะอะ แล้วขวามือนี่ไบกินแมนอะอันนี้ตัวร้ายอะ เจออันปังแมนอีกแล้ว และก็มียีราฟหนึ่งตัว ตรงยีราฟนี่เป็นฮอ ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อันปังแมน โดคินจังอีกแล้วเนี่ย มีตลอดทางนะ ตัวการ์ตูนสำหรับ การ์ตูนเรื่องนี้ อ้าว แล้วดิ ลุงเอลวิสเนี่ย ไมกินแมน ทำไมน้องหนูชอบตัวร้ายโดคินจังอีกแล้ว และข้างหน้าเห็นแล้วชิงช้าสวรรค์ของ kobe ก็ถึงแล้วบริเวณนี้เป็นโมเสส kobe ฮาร์เบอร์ ทางขวามือตรงนี้ เด็กๆจะชอบมากแถวนี้เด็กเยอะ kobe อันปังแมน มิวเซียม ก็จะมี ชิงช้าสวรรค์โมเสสอยู่ข้างหน้า แต่บอกเลยอะเด็กเยอะมากอะมานี่ ถ้าใครมีเด็กมีครอบครัว ก็ไม่ควรจะพลาดที่จะมาเที่ยวที่ Kobe ส่วนถ้าใครไม่มีก็มาถ่ายรูปชมบรรยากาศ ก็โอเคละ Kobe อย่าคิดว่า Kobe ไม่มีอะไรอะมีแต่เนื้อย่างนะ แวะมาดูค่าบริการกันหน่อย ค่าบริการ แบบแรก แปดร้อย เยน อีกแบบหนึ่ง เก้าร้อย เยนนะ เด็กต่ำกว่า สาม ปี ฟรี เดี๋ยวจะเดินไปทางฝั่งอ่าว Kobe เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่าง อันนี้ก็เป็นบริเวณอ่าวโกเบ เดี๋ยวกลับขึ้นไปเดินข้างบนต่อ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปบริเวณศูนย์การค้าโมเสสนะ ดูว่ามีร้านค้าอะไรบ้างอะแล้วจะเดินทะลุไป ที่ Kobe พอร์ตทาวเวอร์ ก็มีร้านค้าร้านอาหารเยอะ มัน น่าจะพาเดินดูไม่หมดอะแต่เดี๋ยวจะเดินทะลุไป Kobe พอร์ตทาวเวอร์เลย ก็เดินทะลุศูนย์การค้าโมเสสออกมาแล้วอะ นู่นเราเห็น Kobe พอร์ต ทาวเวอร์ ถ้วยฟีฟ่าสีแดงอยู่ตรงโน้นนะ เดี๋ยวจะเดินเลาะไปอะ แล้วก่อนจะไปถึง Kobe พอร์ตทาวเวอร์มันก็จะเป็นบริเวณท่าเรือโกเบ และนี่เป็นอาคาร terminal ของท่าเรือ Kobe เป็นอาคารผู้โดยสารนะ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันมีเที่ยวเรือ ออกหรือเปล่าล่ะ เรือที่จอดเห็นตรงนั้นที่มีสามเสากระโดงเป็นเรือแฟนตาซี จอดอยู่ลำหนึ่ง เรืออื่นยังไม่เข้าเลยมาเดี๋ยวไปดูตารางเรือก่อนนะว่ามีอะไรออกบ้าง ก็เห็นป้ายติดที่เคาน์เตอร์ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที อ่ะตรงนี้มีบอร์ดเดี๋ยวดูที่บอร์ดก็ได้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรือรอยัลปรินเซสนะ ไปกลับสี่สิบนาทีอ่ะ อันนี้เพิ่ง บ่ายสองห้าสิบห้าโอ้ยเกือบชั่วโมงอ่ะ น่าจะไม่ได้ไป อ่ะเดี๋ยวให้ดู ในบริเวณ terminal ของท่าเรือ Kobe ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินไปถ่ายรูปกับ Kobe พอร์ตทาวเวอร์ ทัวร์ฟีฟ่าสีแดง วันนี้ฟ้าสวยเป็นพิเศษ ขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย